วันนี้จะมาแก้ไขห้องน้ำรั่ว เนี่ยตามพื้นระยาเนี่ยปูนขาวเสร็จแล้วนะ เนี่ย ไอ้ที่ขาวๆเป็นคราบเป็นคราบนี่ไม่ต้องห่วง พอล้างน้ำมันก็จะหลุดเองเอาผ้าถูๆก็ออก อันนี้ยังล้างไม่ได้เพราะว่า ปูนที่ยาเนี่ยไปไม่แห้งแต่ทีนี้มันมีอีกประการหนึ่งคือ พอทำพื้นเสร็จ ทำไมน้ำมาถึงไม่หยุดไม่หายรั่วมันก็ยังหยดไปข้างล่าง เปียกพื้นข้างล่างเปียกฝ้าเปียกหลอดไฟเปียกพัดลมเพดาน อย่าลืมนะครับ วงกบประตู PVC เนี่ยตัวดีเลย เห็นไหม ที่เราเจาะแล้วใส่พุกใส่เกลียวปล่อยใส่อะไรที่มันขันไปเนี่ย ตัวดีเลยเห็นไหม ไปอาบน้ำ น้ำกระเด็นใส่ น้ำกระเด็นใส่ แล้วก็จะไหลลงตามมันเนี่ยอย่าลืมว่าเนี่ย มันเป็นโพรงนะ ถ้าน้ำเข้าไปเยอะๆนะ มันก็จะไหลลงข้างล่าง ทะลุขึ้นข้างล่างเลย เนี่ยอันตราย ช่วงรอยต่อเนี่ยเราต้องใช้ปูนขาวปิดหรือปูนยาแนวปิดให้หมด ปูนเราผสมมาเรียบร้อย ปิดเข้าไปเลยผสมเหนียวๆไม่ต้องเหลวนะ อันนี้ประตูเขาเอาออก เขาใช้ประตูบานใหญ่ อาบน้ำนะมันเข้ารูนี่แหละ ต้องดูให้ดี ให้รอบคอบ เพราะว่างานห้องน้ำเนี่ยมันต้องละเอียดยิบเลยนะ เนี่ยช่วงรอยต่อมันแตกเห็นไหมเนี่ย ปิดให้หมด เนี่ยเห็นไหม พอปิดแล้วมันก็จะประสานเนื้อปิดสนิท ไม่มีอะไรเลย ประตู PVC กับ ปูนที่ปูกระเบื้องเนี่ยตัวดีเลยแหละนานๆไปมันจะแบะ มันแยกออกจากกันมันจะไม่จับตัวไม่จับกัน เห็นไหม เวลาเราอาบน้ำใช้ขันตักอะ เวลาสระผมอะ มันออกนี่หมดแหละขึ้นมันลงรูตามรูตามซอกตามมุมนี่แหละ นี่ รูเล็กๆปิดให้หมด เนี่ย หมดเกลี้ยงหมดสิ้น ทีนี้นะเรียบร้อย เราก็ใช้ฟองน้ำเช็ด เอาฟองน้ำก่อน นี่ ฟองน้ำเช็ดมันก็จะสวยงามเลย นี่ ฟองน้ำชุบน้ำนิดนึงแล้วก็เช็ด นี่ สวยเลยแหละ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ